หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการต่อเนื่อง หลักสูตรใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสถานการณ์ของประเทศไทยในปัจจุบันยังคงประสบสภาวะแวดล้อมและบริบทของการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ อาทิ การเปิดเศรษฐกิจเสรี ความท้าทายของเทคโนโลยีใหม่ๆ การเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเผชิญกับสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจทุกรูปแบบ การก้าวข้ามความท้าทายที่เป็นอุปสรรค พร้อมพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการและแรงงาน มุ่งยกระดับ Upskill ปรับทักษะ Reskill และเน้นทักษะใหม่ New Skill เพื่อเตรียมคนไทยทุกช่วงวัย ให้สามารถเรียนรู้ตลอดชีวิต สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่มุ่งหวังการพลิกโฉมประเทศไทยสู่สังคมก้าวหน้า เศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืน สาขาวิชาการจัดการ คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จึงพัฒนาหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการต่อเนื่อง เพื่อผลิตบัณฑิตด้านบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการที่ตอบสนองต่อความต้องการกำลังคนในทุกด้าน ให้ผู้เรียนมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการจัดการ โดยเน้นการจัดการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน ก่อให้เกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง และสามารถประยุกต์ใช้ความรู้กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในบริบทสังคมไทยและสังคมโลก โดยต้องปฏิบัติอย่างมืออาชีพ มีคุณธรรม จริยธรรม สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัย ที่มุ่งมั่นเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำ ด้านวิชาชีพ และเทคโนโลยีชั้นสูง พร้อมผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่เป็นคนดีมีความรู้รักสู้งาน โดยมีปรัชญาของหลักสูตรที่ว่า บัณฑิตนักปฏิบัติที่มีความเชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน ชุมชน และสังคม มีโครงสร้างหลักสูตร จำนวนหน่วยกิตรวมตลอดหลักสูตร เจ็ดสิบสาม หน่วยกิต จำแนกเป็น หมวดวิชาศึกษาทั่วไป สิบแปด หน่วยกิต หมวดวิชาเฉพาะ สี่สิบเก้า หน่วยกิต หมวดวิชาเลือกเสรี หก หน่วยกิต มีรายวิชาที่โดดเด่น อาทิ การจัดการทรัพยากรมนุษย์สมัยใหม่ Modern Human Resource Management การจัดการเชิงกลยุทธ์สมัยใหม่ Modern Strategic Management เทคนิคการนำเสนอ Presentation Technique โครงงานทางการจัดการ Senior Project in Management การเป็นผู้ประกอบการ Entrepreneurship การจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานเชิงกลยุทธ์ Logistics and Supply Chain Strategic Management ความแตกต่างระหว่างหลักสูตรเทียบโอนและหลักสูตรต่อเนื่อง ของหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการ หลักสูตรเทียบโอน คือการนำผลการเรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จากรายวิชาที่เคยศึกษามาแล้วบางส่วน เทียบโอนกับรายวิชาในหลักสูตรระดับปริญญาตรี แล้วศึกษาต่อในรายวิชาที่เทียบโอนไม่ได้ ให้ครบตามหมวดวิชา และหน่วยกิตที่กำหนด เพื่อสำเร็จการศึกษา โดยระยะเวลาในการศึกษาในหลักสูตรเทียบโอนของนักศึกษาแต่ละรายจะแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับจำนวนรายวิชาที่เทียบโอนได้ ซึ่งนักศึกษาบางรายอาจใช้ระยะเวลาในการศึกษามากกว่า สอง ปี สำหรับหลักสูตรต่อเนื่อง คือการศึกษาต่อเนื่องจากหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สู่ระดับปริญญาตรี โดยใช้ระยะเวลาการศึกษาเพียง สอง ปีตามหลักสูตร และแผนการเรียนกำหนดให้มีการศึกษาในรายวิชาสหกิจศึกษา เพื่อให้นักศึกษาสามารถฝึกประสบการณ์ การปฏิบัติงานจริงจากสถานประกอบการ เมื่อสำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลายทั้ง พนักงานเจ้าหน้าที่ในภาครัฐ รัฐวิสาหกิจและเอกชน นักจัดการบริหารงานทั่วไป นักบริหารงานสำนักงาน นักวิชาการบริหารงาน นักทรัพยากรมนุษย์ พนักงานควบคุมคุณภาพ เจ้าหน้าที่ด้านคลังสินค้า การขนส่ง การกระจายสินค้า การวางแผนการผลิต และการจัดซื้อจัดจ้างในสถานประกอบการ และผู้ประกอบการอาชีพอิสระ เพื่อต่อยอดอย่างสร้างสรรค์บนเส้นทางของตนเองในอนาคต คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มุ่งสู่การเป็นผู้นำนวัตกรรมการศึกษาด้านบริหารธุรกิจยุคดิจิทัล